แล้วจากนั้นเนี่ยก็ลองทำข้อสอบดูปรากฏว่าเฮ้ยเอาอะไรมาออกวะเราก็เลยถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนคนสิงคโปร์นะคะบอกว่าอ๋อมีหน้าล่ะเออ grammar มันผิดนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
Hello，大家好。
สำหรับสำหรับคลิปนี้นะคะยูมิก็จะมาแบ่งปันค่ะสี่เทคนิคนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยสอบ HSK ผ่านนะใครที่กำลังจะเตรียมตัวสอบ HSK อยู่หรือว่ามี plan ที่จะสอบนะคะห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะที่ยังไม่ได้กดไลค์แล้วก็กดติดตามก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะเรามาดูเทคนิคข้อที่หนึ่งเลยนะคะในการที่เราเนี่ยจะสอบผ่าน HSK นะคะข้อแรกเลยเนี่ยเราจะต้องจำคำศัพท์ให้ได้มากที่สุดค่ะจำคำศัพท์ให้ได้มากที่สุด จะต้องจำประมาณเท่าไหร่นะคะก็จะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคำศัพท์ทั้งหมดในระดับนั้นๆนะคะอย่างเช่นในส่วนของ HSK ระดับ สี่ จะมีคำศัพท์อยู่ หนึ่งพันสองร้อย คำใช่ไหมคะเราอาจจะจำไม่ได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย คำนะคะอย่างน้อยๆเนี่ยเราควรจะจำได้สัก หนึ่งพัน คำนะคะการที่จำศัพท์ได้แม่นจำศัพท์ได้เยอะเนี่ยจะมีชัยไปกว่าครึ่งเลยนะคะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเรารู้คำศัพท์เรารู้ความหมายเราก็พอที่จะไปต่อได้นะคะแต่การที่เราไม่รู้คำศัพท์แล้วก็ไม่รู้ความหมายด้วยเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะไปกาข้อไหนยังไงนะคะสรุปก็คือเดาไปแบบนั้นแล้วก็เสียคะแนนไปเลยนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นการจำศัพท์ให้ได้เยอะที่สุดนะคะเป็นสิ่งสำคัญค่ะหลายๆคนบอกว่าอ้าวแล้ว grammar ล่ะสำหรับ grammar นะคะก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะแต่ว่าไม่เท่าคำศัพท์ค่ะคุณคิดดูว่าถ้าคุณจำ grammar แม่นมาก เปเวอร์ซิเรนตันชื่ออันนี้ใช้ยังไงนะคะแต่ว่าคุณไปเจอข้อสอบจริงอ้าวแปลศัพท์ไม่ออกนะคะอันนี้ก็ไปต่อไม่ได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นไปจำศัพท์กันให้ได้เยอะๆนะคะในส่วนของเทคนิคที่สองค่ะให้พวกเราฝึกทำข้อสอบเก่าเยอะๆนะคะฝึกทำข้อสอบเก่าเยอะๆโดยเฉพาะข้อสอบที่เรานำมาฝึกทำเนี่ยควรจะเป็นข้อสอบจากศูนย์สอบทางจีนจริงๆนะคะที่เขาเคยออกข้อสอบนะคะเพราะจะทำให้เราเนี่ยคุ้นชินกับสไตล์ของข้อสอบนะคะคุ้นชินกับคำศัพท์ที่เขาออกบ่อยๆนะคะสำหรับใครที่ทักเข้ามาถามว่าเอ๊ะแล้วหนังสือที่เขาขายตามร้านหนังสือแนะนำหน่อยค่ะแนะนำว่าซื้อเล่มไหนดีอันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะก็เคยไปซื้อหนังสือตามที่เขารีวิวในอินเทอร์เน็ตว่าเอ้ยเนี่ยเราใช้เล่มนี้แล้วเราสอบผ่านเราก็เลยไปซื้อมาตามเขานะคะซื้อจากในร้านหนังสือนะคะแล้วก็ไปซื้อมาแล้วจากนั้นเนี่ยก็ลองทำข้อสอบดูปรากฏว่าเฮ้ยเอาอะไรมาออกวะทำไมคำศัพท์เราไม่เคยเห็นอะแล้วพอทำออกมาเนี่ยก็คือทำไม่ค่อยได้เลยนะคะแนนเนี่ยคือได้ไม่ถึงครึ่งนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันยากจังแต่ว่าทำไมเราไปทำข้อสอบเก่าของทางศูนย์สอบเนี่ยเฮ้ยเราพอที่จะทำได้แล้วก็คำศัพท์ที่ออกเนี่ยก็คือเป็นคำศัพท์ที่อยู่ใน list ของในแต่ระดับนั้นๆนะคะแต่การที่เราไปซื้อหนังสือตามร้านหนังสือแล้วก็เราก็เอามาทำเองเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยข้ออะไรมาออกวะแล้วก็คำศัพท์เนี่ยไม่คุ้นเลยแล้วคือมันไม่ได้อยู่ใน scope ของระดับที่เราจะสอบเลยนะคะเราก็เลยลองถ่ายรูป ถ่ายรูปข้อสอบนะคะจากในหนังสือที่เราซื้อมานะแล้วก็ส่งมาให้เพื่อนคือเราแปลไม่ออกเราไม่เข้าใจโจทย์เราก็เลยถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนคนสิงคโปร์นะคะบอกว่าเออ you ช่วยดูหน่อยเนี่ยอันนี้ข้อนี้ทำยังไงข้อนี้ตอบยังไงแล้วทีนี้ เขาก็ถามมาว่า เธอไปเอาข้อสอบมาจากไหน อ๋อฉันไปซื้อมาจากในร้านหนังสือแล้วเขาก็ถามว่าหนังสือเนี่ย ครูไทยหรือว่าครูจีนเป็นคนแต่งเราก็บอกว่า อ๋อ ของครูไทยครูไทยเป็นคนเขียนอ๋อมิน่าล่ะครูไทยเขียนเพราะว่าเออ grammar มันผิดนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือ หนังสือที่แต่งออกมาคือไวยากรณ์มันไม่ถูกนะคะก็คือคนเพื่อนคนที่เขาเป็นคนสิงคโปร์เนี่ยเขาเป็นสิงคโปร์จีนนะคะเขาได้เขาพูดภาษาจีนได้นะแล้วก็ที่สิงคโปร์เนี่ยก็ใช้ภาษาจีนด้วยเขาก็เลยว่าเออหนังสือมันแปลกๆอะไรเงี้ยก็เลยเราก็เลยอ๋อไม่แปลกใจเลยว่าเอ้ยทำไมข้อสอบมันแปลกๆข้อสอบมันทำไมมันยากกว่าของที่ทางศูนย์สอบจีนเคยออกมานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นข้อสอบเก่าที่แนะนำนะคะก็ควรจะเป็นข้อสอบที่เคยออกมาแล้วนะคะจากทางศูนย์สอบของทางจีนนั่นเองนะคะแล้วก็ในการทำข้อสอบนะคะอย่าอย่าทำไปเรื่อยๆทำไปเฉยๆนะคะอยากให้พวกเราจับเวลาด้วยนะคะเพราะว่าเวลาเราเข้าไปในห้องสอบจริงๆเนี่ยเราจะได้ manage เวลาถูกว่าเฮ้ย ไอ้ part อ่านเราทำช้านะ part เขียนเราเขียนช้านะเอ้ยกว่าจะนึกศัพท์กว่าจะเขียนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราจับเวลาด้วยเราจะได้รู้ว่า เรามี speed แค่ไหนนะคะในการทำข้อสอบนะคะดีกว่าที่เราจะมาเดาในห้านาทีสุดท้ายนะคะทำให้เราเนี่ยต้องเสียคะแนนไปเพราะฉะนั้นเทคนิคในข้อที่สองนั่นก็คือฝึกทำข้อสอบเก่าแล้วก็อย่าลืมที่จะจับเวลาด้วยนั่นเองนะคะและในส่วนของเทคนิคที่สามนะคะนั่นก็คือในส่วนของ part 听力เนี่ยในส่วนของ part ที่ ทำคะแนนได้ง่ายที่สุดนะคะอันนี้อยากจะให้เน้นเลยก็คือนั่นก็คือ part 听力แต่หลายๆคนอาจจะไม่ชินกับ part 听力นะแต่สำหรับตัวยูมิเองเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ย part 听力เป็น part ที่เก็บคะแนนได้ง่ายสุดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเก็บคะแนนได้เยอะในตอนต้นๆเนี่ยเราจะได้ไม่เหนื่อยตอนท้ายๆนั่นเองก็คือมีคะแนนตุนไว้นะคะจาก part 听力ก็คือเราแค่ฟังออกแล้วเราก็กาแค่นั้นเองแล้วคือ choice มันไม่ได้ยาวเหมือน part อ่านหรือว่าเราต้องแบบใช้พลังงานในการคิดเยอะๆนะเหมือนเหมือนในเหมือนใน part ของการเขียนเพราะว่าใน part ของการเขียนเนี่ยจะมีในเรื่องของ grammar เข้ามาด้วยนะคะทำให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะเออเสียเวลานึกนิดนึงนะคะว่าฉันจะแต่งประโยคยังไงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้คะแนนสูงๆเนี่ยก็คืออยากแนะนำให้เก็บ part 听力นะคะหรือว่า part ฟังเนี่ยให้ได้เยอะที่สุดนั่นเองค่ะแล้วก็ในส่วนของเทคนิคที่สี่นะคะให้เลือกสอบนะคะสอบ HSK นะคะในแบบที่เราถนัดค่ะเพื่อที่จะเป็นการ up คะแนนนั่นเองนะคะสอบ HSK ในแบบที่เราถนัดคืออะไรนั่นก็คือการสอบ HSK นะคะจะมีการสอบแบบเขียนลงบนกระดาษนะคะเป็น paper นะคะแล้วก็ จะมีการสอบแบบในคอมพิวเตอร์นะคะเป็นการสอบแบบ Internet Based Test นะคะนั่นก็คือทำทุกอย่างในคอมพิวเตอร์หมดเลยนะคะมีการคลิกเลือกคำตอบ A B C D ในคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็ในส่วนของ part การเขียนค่ะแบบคอมเนี่ยจะค่อนข้างได้เปรียบนะคะเพราะว่าเราแค่พิมพ์พินอินขึ้นไปนะคะแล้วเราก็เลือกตัวจีนที่เราต้องการค่ะค่อนข้างที่จะทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลานะคะในการทำข้อสอบค่ะใครที่ไม่ค่อยแม่นการเขียนนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย grammar ดีมากคำศัพท์ดีมากแต่ว่าถ้าคุณไปลุยสอบแบบ paper นะคะมันอาจจะทำให้คุณเสียเวลาอาจจะฉันฉันรู้นะว่าคำนี้ฉันต้องแต่งประโยคว่าอะไรแต่พอตอนที่เราจะเขียนออกไปเนี่ยเฮ้ย จำขีดไม่ได้แล้วแบบนึกไม่ออกเสียเวลา แล้วก็เสียคะแนนไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครรู้ตัวว่าถ้าไม่ค่อยแม่นการเขียนนะคะก็การสอบแบบคอมเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกนึงสำหรับใครนะคะที่ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะ ฉันจะสอบเอ่อแบบคอมดีไหมนะคะตอนนี้มีก็ทำคลิปไว้นะคะข้อดีข้อเสียของการสอบ HSK แบบคอมนะคะใครที่อยากรู้ว่ามีข้อดีข้อเสียอะไรก็สามารถคลิกเข้าไปดูในคลิปนี้ได้นะคะเดี๋ยวยูมิจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะใต้คลิปนี้ค่ะ เอาละค่ะแล้วนั่นก็เป็น สี่ เทคนิคนะคะที่จะทำให้คุณสอบ HSK ผ่านนั่นเองนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ขอให้พวกเราโชคดีทุกคนเลยนะคะถ้าพวกเราชอบคลิปนี้นะคะหรือว่ามีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคลิปนี้ยูมิก็มีเท่านี้นะคะแล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายเจเจียน